ติดเลยดิ ติดเลยดิ อืม อืม นี่ไง ใหญ่มากครับอือหือ โอเค มา วันนี้เป็นวันรายโยวันที่สองหรือว่ารายโยฮักของชาวอิสลามมุสลิมครับ <laughs> โอเคนะวันนี้เราก็ลุยหมายเหมือนเดิมวันรายโยเราก็ไม่เว้นนะ <laughs> ดูซิว่าจะได้ตัวไหม หรือว่ามันจะแห้วอีกวันนี้ วันก่อนนี่แห้วไปสองตัวนะ แต่แต่วันนี้ขอมาแก้มือใหม่ครับโอเค Hari ni hari raya be. Raya madua boleh tak apa. Tapi kita ngai tak ada cara apa. Eh. Kita orang bahaya ngai, tak ada kena kena kira apa dah. โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำบะโยครับ ไปครับ ลุยบนโยครับวันนี้ ใหญ่มาก กัดทีดีครับ โคตรใหญ่เลย โลกว่าแน่นอน เดี๋ยวจะลองใช้ลาปาร่าดูนะ ลาปาร่าคนแก่ของเรา ดูสิ มันจะเอาเรื่องไหม อืม ติดเลยดิ ติดเลยดิ อืม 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 นี่ อ่านี่ อืม นี่ไง นี่ไง ว้าว ว้าว สองโลกว่าอีกแล้ว เล่นอยู่นานครับนี่ เย็ดโด โอลาปาร่าจนได้ครับโอ้โห นี่คือปลาช่อนนะ นี่คือปลาช่อนนะทุกคน โอ้ ติดแน่นซะเลย โอ้ สองกว่าแน่ครับตัวนี้ ดู เต็มปากเลย โอ้โหชัดเจนเลย วันรายม โอ้ โหหลุดพอดีนะครับ ไอ้ยา ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> นี่ โอ้โหใหญ่มาก คือว่าสองขวาแน่นอนครับ จัดไปโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลากับภาพนี้ครับ นี่ ดูไอช่อน โอ้ ใหญ่มากครับอือ ใหญ่มากครับ ดู ดูความใหญ่ของมันเนี่ย สองห้ามีแน่นอนครับนี่ ดู สุดเลยครับ สุดเลยดู เห็นไหม นี่สุดเลย สุดถึงนี่เลย ยาวมาก โอเคฝากด้วย Abae Infinity เรื่องปลาช่อนยัดก็ไว้ใจคนนี้ได้เลยชัดโดก็ไว้ใจคนนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาจับชุดของเราครับ ชุดของเราจะเป็นคาซิตัสร็อกเจ็ตนะ แล้วก็สาย พี อี จะเป็นของแชมเปี้ยนห้าสิบปอนด์ พี อี สี่ นะครับ สายช็อตนี้จะเป็นของช็อกลียี่ห้ออะไรไม่รู้นะ โอเค คันจะเป็นไบซัน เอส ทู สิบ ยี่สิบ โอเค นี่ ดูความยาวของมัน สุดเลย โอ้โห very good เลยตัวนี้ ดู โอ้ จัดไป โอเค รอชม จะเอ๋ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าหน่อยนะ โอเค thank you very much very good วะอะลัยกุมสลาม ไป